อีกหนึ่งคดีสุดโด่งดังในประวัติศาสตร์อาชญากรรมของประเทศญี่ปุ่น การพบกันครั้งแรกที่นำไปสู่ฝันร้าย การหายตัวปริศนากลายเป็นคดีฆาตกรรมสุดสะเทือนขวัญ ร่างของเธอถูกพบในอ่างอาบน้ำที่อยู่บนระเบียงอพาร์ตเมนต์ นี่คือเรื่องราวของคดีฆาตกรรมที่กลายเป็นตำนานกับการตามล่าชายที่เปลี่ยนหน้าเพื่อลบอดีต โศกนาฏกรรมครั้งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เรื่องแปลกสุดสะเทือนขวัญเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร มารับฟังเรื่องราวเรื่องนี้ไปพร้อมกันที่ช่อง The Old Story ช่องนี้มีเรื่องเล่า โตเกียวเมืองหลวงของญี่ปุ่น เมืองที่ผู้คนเร่งรีบวิ่งตามหาความฝัน ท่ามกลางแสงไฟที่ไม่เคยหลับ และในบรรดาหลายพันคนที่มาที่นี่ ก็มีหญิงสาวชาวอังกฤษคนหนึ่งที่เดินทางข้ามซีกโลกเพื่อมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ เรามาเริ่มทำความรู้จักกับเธอคนนี้กันค่ะ ลินเซ่ แอน ฮอว์เกอร์ เกิดในวันที่ 30 ธันวาคม ปี 1984 ที่เมืองโคเวนทรี ประเทศอังกฤษ ครอบครัวของลินเซ่มีด้วยกัน 5 คน พ่อ แม่ และพี่สาว2คนของเธอ ลินเซ่สำเร็จการศึกษาด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้านชีววิทยา จากมหาวิทยาลัยลีดในปี 2006 ลินเซ่เธอเป็นหญิงสาวที่ฉลาด สดใส และใฝ่ฝันที่จะมีประสบการณ์ชีวิตในต่างแดน แม้ว่าเธอจะวางแผนเรียนต่อปริญญาโท แต่เธอเลือกที่จะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นเพื่อทำงานเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ และเธอมีแผนจะกลับไปศึกษาต่อหลังจากทำงานที่ประเทศญี่ปุ่น ลินเซ่ แอน ฮอว์เกอร์ ในอายุ 22 ปี เธอเดินทางมาโตเกียวในเดือนตุลาคม ลินเซ่เริ่มทำงานใหม่ที่โนวาสาขาโตเกียว ซึ่งเป็นโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในขณะนั้น ลินเซ่ติดต่อสื่อสารกับเพื่อนและครอบครัวทุกวันเกี่ยวกับชีวิตในโตเกียว โดยมีอีเมลฉบับหนึ่งที่เธอส่งถึงน้องสาวของเธอ เธอบรรยายว่าเมืองโตเกียวเธอรู้สึกปลอดภัย ปลอดภัยกว่าประเทศอังกฤษ ลินเซ่ปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว เธอแชร์อพาร์ตเมนต์กับเพื่อนใหม่ที่มาทำงานในโตเกียวเหมือนกับเธอ เธอบอกว่าเธอจะพยายามอย่างเต็มที่กับบทบาทใหม่ในชีวิตของเธอ ต่อมาในเช้าของวันที่ 25 มีนาคม ปี 2007 ลินเซ่เก็บกระเป๋า ซึ่งกระเป๋าใบนี้สำหรับใส่อุปกรณ์การสอน เธอบอกกับเพื่อนร่วมห้องของเธอว่าจะออกไปทำงาน และก็ออกจากอพาร์ตเมนต์ด้วยจักรยานของเธอ ซึ่งนี่เป็นวันสุดท้ายที่เพื่อนๆของเธอได้พบกับลินเซ่ เพราะเธอไม่กลับมาอีกเลย ลินเซ่หายตัวไปในวันที่ 26 มีนาคม ปี 2007 เวลาประมาณ 14:30 น.พ่อของลินเซ่ได้รับโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนสอนภาษาโนวาแจ้งว่าลินเซ่ไม่มาที่โรงเรียน2 วันติดต่อกัน เพื่อนร่วมห้องของเธอพยายามติดต่อตำรวจแล้ว เนื่องจากลินเซ่ไม่กลับมาจากที่ทำงานในคืนก่อนหน้า ครอบครัวของลินเซ่ตกใจและเสียใจมาก พ่อของเธอรีบจองตั๋วเครื่องบินไปโตเกียวให้ตัวเองและไรอันแฟนหนุ่มของลินเซ่ต่อมาเหตุการณ์ที่อพาร์ตเมนต์ของลินเซ่ เจ้าหน้าที่พยายามรวบรวมความเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายของลินเซ่ ทั้งเพื่อนร่วมห้องของเธอและแฟนหนุ่มของเธอ โดยไรอันมีข้อมูลสำคัญที่จะแบ่งปันให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาเล่าว่าเมื่อ 6 วันก่อนในวันที่ 20 มีนาคม ปี 2007 ลินเซ่เล่าให้เขาฟังว่าขณะที่เธอกำลังกลับบ้านด้วยรถไฟ มีชายแปลกหน้าเข้ามาหาเธอ เขาดูเหมือนอายุมากกว่าเธอหลายปี และอ้างว่าเป็นนักเรียนคนหนึ่งในชั้นเรียนของเธอ แต่ลินเซ่รู้จักนักเรียนของเธอทุกคน และเขาไม่ใช่นักเรียนของเธอแน่นอน ลินเซ่ขอตัวออกจากเขาอย่างสุภาพและเดินออกจากสถานี ต่อมาในตอนที่ลินเซ่ปั่นจักรยานจนเกือบถึงบ้านแล้ว แต่เธอก็หันไปเห็นชายคนนั้นอยู่หลังเธอ เขาค่อยๆวิ่งเข้ามาใกล้เธอ เหมือนว่าเขาตามเธอมาจากสถานี และตอนนี้ก็มาถึงหน้าประตูอพาร์ตเมนต์ของเธอแล้ว เขาคนนั้นถามลินเซ่อีกครั้งว่าเธอจำเขาได้หรือไม่ ตอนนี้ลินเซ่ตกใจเล็กน้อย จึงพูดซ้ำว่าเธอจำเขาไม่ได้จริงๆ คราวนี้เขาอธิบายว่าเขาต้องการไปเรียนต่อต่างประเทศ เขาต้องการครูสอนภาษาอังกฤษมาก เขาขอน้ำจากลินเซ่1แก้ว โดยลินเซ่เชิญเขาเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของเธอ ซึ่งเพื่อนร่วมห้องก็อยู่ด้วย เขาคนนั้นได้วาดรูปของลินเซ่และเซ็นชื่อของเขา เขามีชื่อว่าทัตสึยะ อิจิฮาชิ ในรูปวาดใบนั้นเขายังเขียนหมายเลขโทรศัพท์และอีเมลของเขาไว้ด้วย ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ค้นห้องของลินเซ่ทั้งหมด ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็พบภาพวาดใบนั้น เพื่อนที่อยู่กับลินเซ่เล่าว่าลินเซ่ตกลงที่จะพบกับชายคนนั้นในร้านกาแฟเพื่อเรียนภาษาอังกฤษ พวกเธอเตือนลินเซ่เกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ลินเซ่ไม่เห็นว่าจะมีอันตรายใดๆ และในวันที่ 25 มีนาคม ปี 2007 เธอได้ออกเดินทางเพื่อไปพบเขาที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเขาได้เห็นเธอ ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดึงภาพจากกล้องวงจรปิดจากเช้าวันที่ 25 มีนาคม ปี 2007 ที่คาเฟ่แห่งหนึ่งใกล้กับสถานี โดยภาพในกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าลินเซ่และชายลึกลับที่ชื่อทัตสึยะ อิจิฮาชิกำลังสั่งเครื่องดื่มที่เคาน์เตอร์ ลินเซ่ดูเหมือนจะรู้สึกอึดอัดและกังวลเล็กน้อย โดยลินเซ่พยายามยืนให้ห่างจากเขา ทั้งคู่นั่งด้วยกันที่โต๊ะเป็นเวลา 50 นาที เมื่อหมดเวลาของการสอนภาษา ทัตสึยะ อิจิฮาชิทำท่าทีเหมือนค้นหากระเป๋าตังค์และเขาก็ไม่พบกระเป๋าเงินของเขา ในเวลา 10 นาฬิกา ทั้งคู่ลุกขึ้นออกจากร้าน โดยมีคนเห็นเขาทั้งสองคนขึ้นรถแท็กซี่ไปด้วยกัน ตามรายงานระบุว่าชายที่ลินเซ่เพิ่งขึ้นรถแท็กซี่ไปด้วยนั้น เขาได้ตามเฝ้าดูเธอมานานหลายเดือน เรามาทำความรู้จักกับเขาคนนี้กันค่ะ ทัตสึยะ อิจิฮาชิ อายุ 28 ปี อาศัยอยู่คนเดียวในอพาร์ตเมนต์ 3 ห้องนอนที่พ่อแม่ของเขาซื้อให้ ครอบครัวของเขามีฐานะร่ำรวย แม่ของเขาเป็นทันตแพทย์ ส่วนพ่อของเขาเป็นศัลยแพทย์ ทัตสึยะไม่ได้สืบทอดความสามารถทางวิชาการจากพ่อแม่ของเขา โดยเขาเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยชิบะ และสำเร็จการศึกษาด้วยสาขาวิชาเอกด้านพืชสวนในปี 2005 แต่เขาไม่เคยทำงานด้านพืชสวนเลย ในเวลา 2 ปีที่ผ่านมา เขาใช้ชีวิตด้วยเงินรายเดือนจากพ่อแม่ของเขา คนที่เคยรู้จักเขาเล่าว่า เขาเป็นคนที่โดดเดี่ยว แยกตัวออกจากสังคม เขาชอบการ์ตูนที่มีเนื้อหารุนแรง และ 2 ปีก่อนเขาทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนหนึ่งบนถนน โดยเรื่องนี้ไม่ไปถึงชั้นศาล เพราะผู้หญิงคนนั้นตกลงกับพ่อแม่ของทัตสึยะนอกศาลขณะเรียนมหาวิทยาลัย ต่อมาทัตสึยะได้รับคำเตือนอย่างเป็นทางการจากการสะกดรอยตามผู้หญิงคนหนึ่ง ทัตสึยะเคยคบหากับผู้หญิงชาวญี่ปุ่นเป็นเวลา1 ปี โดยเธอเล่าว่าทัตสึยะหลงไหลอยู่กับการออกกำลังกาย และเขาจะใช้เวลาหลายชั่วโมงในการออกกำลังกายที่ยิม และปั่นจักรยานเป็นประจำวันละ 25 กิโลเมตร ต่อมาในปี 2007 มีสัญญาณว่าปัญหาของทัตสึยะกำลังแย่ลง เขาเล่าให้คนรู้จักของเขาฟังว่าเหมือนว่าเขาจะหลงไหลคนแปลกหน้าคนหนึ่ง คนนั้นคือลินเซ่ฮอเกอร์ ครูสอนภาษาอังกฤษ ตามรายงานระบุว่าทัตสึยะสะกดรอยตามลินเซ่ฮอเกอร์มานานหลายเดือน ก่อนที่จะรวบรวมความกล้าเข้าหาเธอบนรถไฟ โดยเขาเห็นโลโก้ของโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษบนกระเป๋าถือของเธอ และใช้เป็นข้ออ้างในการติดต่อกับเธอ ซึ่งต่อมาในวันที่เขานัดพบกับลินเซ่ ทัตสึยะใช้ข้ออ้างว่าเขาลืมกระเป๋าสตางค์ที่จะจ่ายเงินค่าจ้างในการสอนไว้ที่อพาร์ตเมนต์ของเขา เขาให้ลินเซ่ไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขาเพื่อที่จะเอาเงินให้กับลินเซ่ ซึ่งอพาร์ตเมนต์อยู่ห่างออกไปประมาณ 5 นาที เมื่อถึงอพาร์ตเมนต์ของทัตสึยะ ลินเซ่ขอให้คนขับรถแท็กซี่รอเธอ ขณะที่เธอเข้าไปเก็บเงินจากทัตสึยะ แต่เมื่อเวลา 7 นาทีผ่านไป คนขับรถแท็กซี่ไม่เห็นลินเซ่ลงมา คนขับรถแท็กซี่จึงขับรถออกไป คนขับรถแท็กซี่คนนี้เป็นคนสุดท้ายที่ได้เห็นเธอมีชีวิตอยู่ ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางไปที่อพาร์ตเมนต์ของทัตสึยะ ในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจขอให้เขาออกมาจากห้อง ทัตสึยะผลักประตูและวิ่งออกจากอพาร์ตเมนต์ของเขาและมุ่งหน้าไปที่บันไดหนีไฟของอาคาร เขาเดินเท้าเปล่าและสะพายเป้โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายคนอยู่ข้างหลังเขา เขาสามารถหลบหนีเจ้าหน้าที่และหายไปกับผู้คนได้ในเวลาไม่กี่นาที ในทางกลับกันที่ระเบียงห้องของทัตสึยะ เจ้าหน้าที่สังเกตเห็นอ่างอาบน้ำที่มีทั้งดิน ปุ๋ยหมัก ทราย และมีต้นไม้ในกระถางอยู่ข้างๆอ่างอาบน้ำ เหมือนกับว่าเขากำลังจะปลูกต้นไม้ เจ้าหน้าที่เดินเข้าไปใกล้อ่างอาบน้ำ เจ้าหน้าที่ตำรวจสังเกตเห็นมือสีขาวเล็กๆโผล่ออกมาจากดินในอ่างอาบน้ำ โดยเพื่อนบ้านของเขาเล่าในภายหลังว่า พวกเขาได้ยินเสียงลากของหนักในคืนก่อนหน้า ซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นเสียงของทัศยาที่กำลังลากอ่างอาบน้ำไปที่ระเบียงอพาร์ตเมนต์ ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจพบร่างของลินเซ่ภายในอ่างอาบน้ำ เจ้าหน้าที่พบรอยฟกช้ำ ซึ่งบ่งบอกว่าเธอต้องทนกับการโจมตีที่โหดร้ายและยาวนาน ภายในอพาร์ตเมนต์พบร่องรอยของการต่อสู้ ข้าวของของลินเซ่ถูกพบกระจัดกระจายไปทั่วห้อง ซึ่งสาเหตุการเสียชีวิตเจ้าหน้าที่ระบุว่ามาจากภาวะการขาดอากาศหายใจ ต่อมาในวันที่ 27 มีนาคม ปี 2007 เวลาตี 3 พ่อแม่ของลินเซ่ได้รับสายที่พ่อแม่ไม่ต้องการรับมากที่สุด โดยเจ้าหน้าที่แจ้งว่าพวกเขาได้พบร่างของลินเซ่แล้ว ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จัดทำโปสเตอร์ 4,000 แผ่น และแผ่นพับ 30,000 แผ่น แผ่นพับถูกแจกจ่ายไปทั่วประเทศ บางแผ่นมีภาพของทัตสึยะในลักษณะคล้ายปลอมตัวเป็นผู้หญิง โดยภาพของเขาถูกถ่ายทอดผ่านช่องทางข่าวทั่วประเทศและต่างประเทศ ภาพของทัตสึยะหลั่งไหลเข้ามาจากทั่วประเทศญี่ปุ่น มีการแจ้งการพบเห็นหลายครั้ง เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนทุกเบาะแสแต่ไม่สามารถค้นหาตัวเขาได้ ไม่นานก็มีข่าวลือว่าเขาหลบหนีออกนอกประเทศ หรือทำร้ายตัวเองอย่างเงียบๆ จากหลายวันกลายเป็นหลายสัปดาห์และหลายเดือนผ่านไป ต่อมาในเดือนตุลาคมปี 2008 เจ้าหน้าที่ตำรวจ 140 นายได้รับมอบหมายให้ทำการสืบสวน แต่ถึงแม้จะมีรายงานการพบเห็นมากถึง 8,000 ครั้ง แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่เข้าใกล้การพบทัตสึยะภายในสิ้นปี การสืบสวนก็ยังหยุดชะงักลง และในตอนนี้ครอบครัวของลินเซ่รู้สึกสิ้นหวัง พวกเขาได้เปิดเว็บไซต์เพื่อขอข้อมูลเกี่ยวกับที่อยู่ของทัตสึยะอิจิฮาชิ ซึ่งทางฝั่งพ่อแม่ของทัตสึยะยังคงเงียบอยู่ ในตอนนี้พ่อแม่ของทัตสึยะตกอยู่ในความสงสัยจากสาธารณชน ต่อมาแม่ของเขาจึงโทรไปออกรายการโทรทัศน์ในตอนกลางวัน และบอกให้ลูกชายของเธอมอบตัว ต่อมาพ่อแม่ของทัตสึยะทั้งคู่ก็ปรากฏตัวทางโทรทัศน์เพื่อขอโทษสำหรับความผิดของลูกชายตัวเอง ในช่วงก่อนวันครบรอบปีที่ 2 ตำรวจได้พิมพ์กระดาษแข็งขนาดเท่าตัวจริงของทัตสึยะ และเพิ่มเงินรางวัลสำหรับข้อมูลที่นำไปสู่การจับกุมเขาได้จาก 1 ล้านเยนเป็น 10 ล้านเยนหรือประมาณ 2,300,000 บาท ในขณะเดียวกันความสนใจในตัวของทัตสึยะก็มีเพิ่มมากขึ้น จนกลายเป็นกลุ่มแฟนคลับออนไลน์ ความสนใจนี้เริ่มปรากฏขึ้นทั่วอินเทอร์เน็ต โดยยกย่องทัตสึยะเป็นผู้หลบหนี เป็นผู้ร้ายนอกกฎหมาย และเป็นวีรบุรุษผู้หลบหนี เขากลายเป็นที่รู้จักในฐานะอาชญากรที่หล่อที่สุดในประเทศญี่ปุ่น โดยในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาไม่มีใครรู้แน่นอนว่ารูปร่างหน้าตาของชายที่ตำรวจตามหาได้เปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน รายงานการหลบหนีที่เขาตีพิมพ์ผ่านหนังสือของเขาที่มีชื่อว่าจนกว่าจะถูกจับกุม บันทึก 2 ปี 7 เดือนแห่งความว่างเปล่า โดยในหนังสือได้เขียนถึงการหลบหนีของเขาโดยทัตสึยะเล่าว่าเขาเดินเตร่ไปทั่วโตเกียวโดยไม่มีเงินหรือบัตรเครดิต และเขาไม่มีหนังสือเดินทาง เขาไม่สามารถออกนอกประเทศได้ ทัตสึยะต้องซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางคนไร้บ้านในย่านพักอาศัยทางตะวันออกเฉียงเหนือของโตเกียว จนกระทั่งเขาเห็นใบหน้าของเขาบนโปสเตอร์จับคนร้าย เขาจึงใช้ชีวิตโดยปิดบังใบหน้าไว้ใต้หมวกสวมแว่นตาตลอดเวลา หลีกเลี่ยงกล้องวงจรปิด และเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ไม่อยู่กับที่เป็นเวลานาน ทัตสึยะไม่ติดต่อเพื่อนหรือสมาชิกในครอบครัวแม้แต่คนเดียว แต่เมื่อการตามหาทั่วประเทศเริ่มเข้มข้นมากขึ้น เขาก็หันไปใช้มาตรการที่รุนแรงมากขึ้น พยายามปกปิดตัวตนของเขา เขาจำเป็นต้องเปลี่ยนรูปลักษณ์ของเขา และเขาต้องทำด้วยตัวเอง ในตอนนั้นทัตสึยะมีเพียงคัตเตอร์และกรรไกร ตำหนิแรกที่เขารู้สึกว่ามันเด่นชัดเป็นพิเศษในรูปภาพ คือไฝจากแก้มซ้ายทั้งสองจุด หลังจากทัตสึยะเอาไฝออก เขาก็เริ่มเปลี่ยนริมฝีปากของตัวเอง ความพยายามของเขาในครั้งแรกล้มเหลวเพราะเขารู้สึกเจ็บมาก แต่เขาก็สามารถทำได้สำเร็จในอีกไม่กี่วันต่อมา ทัตสึยะเดินทางมุ่งหน้าไปทางใต้ ซึ่งเขาออกเดินทางไปยังวัดต่างๆ ซึ่งเขากล่าวว่าเขาต้องการชดใช้ความผิดให้กับลินเซ่ แต่ความรู้สึกของทัตสึยะก็ยังคงระหวาดระแวงเกี่ยวกับการถูกจดจำใบหน้าได้ และในครั้งนี้เขาต้องการได้รับความช่วยเหลือจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยตรง โดยในการเข้ารับการรักษา เขาใช้ชื่อและที่อยู่ของคนที่เสียชีวิตไปแล้ว โดยเขาใช้ชื่อว่าโคสุเกะ ทัตสึยะทำงานที่บริษัทก่อสร้างในโอซาก้า เขาทำงานที่นั่นเป็นเวลา 13 เดือน เขาเก็บเงินได้ประมาณ 1 ล้านเยน เขาใช้เงินส่วนใหญ่ไปกับการทำศัลยกรรม โดยเขาจะให้ชื่อและที่อยู่ปลอมกับคลินิก เขาไม่กลับไปตามนัดเพื่อติดตามผลการรักษา โดยเพื่อนร่วมงานกล่าวในภายหลังว่า เขาแทบไม่เคยคบหากับเพื่อนร่วมงานเลย ทัตสึยะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอ่านการ์ตูนและดูวิดีโอในห้องพักที่เป็นหอพักของบริษัท และเขาไม่เคยถอดหมวกสีแดงหรือแว่นตากรอบสีดำในที่สาธารณะเลย เมื่อเขาถูกชักชวนให้เข้าร่วมกิจกรรม เช่นการโยนโบว์ลิ่งของบริษัทในเดือนเมษายน เขาซ่อนตัวอยู่หลังเพื่อนร่วมงานในรูปถ่ายรวมของพนักงานบริษัท พวกเราแค่คิดว่าเขาเป็นคนแปลก แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะเป็นผู้ต้องสงสัย แต่ในท้ายที่สุดความพยายามปกปิดตัวตนของเขาต้องพังทลาย เมื่อทัตสึยะไปคลินิกแห่งหนึ่ง ในวันที่ 24 ตุลาคม ปี 2009 เขาไปที่คลินิกแห่งหนึ่งในนาโกย่า แต่เจ้าหน้าที่ของคลินิกรู้สึกสนใจรอยแผลเป็นบนแก้มซ้ายของเขา ซึ่งเป็นจุดที่เขาเอาไฝออก เจ้าหน้าที่ของคลินิกพวกเขารายงานเรื่องนี้กับตำรวจ และส่งรูปถ่ายหลายภาพของชายคนดังกล่าวให้กับเจ้าหน้าที่ โดยต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่าชายคนดังกล่าวอาจเป็นทัตสึยะ ต่อมาในวันที่ 4 พฤศจิกายน ปี 2009 เจ้าหน้าที่ตำรวจเผยแพร่รูปภาพดังกล่าวต่อสื่อมวลชน โดยเปิดเผยว่าเขาได้รับทำการศัลยกรรมตกแต่ง ภาพใบหน้าใหม่ของเขาถูกเผยแพร่ไปทั่วประเทศญี่ปุ่น โดยภาพใหม่แสดงให้เห็นทัตสึยะอิจิฮาชิที่แตกต่างจากคนเดิมมาก เขาไม่มีไฝที่เด่นชัดทั้งสองอันที่แก้มซ้ายของเขา เขามีริมฝีปากล่างที่บางกว่า มีรูปทรงจมูกที่เล็กลง ในบันทึกความทรงจำในหนังสือของเขาเขียนว่า ในตอนนั้นเขารู้สึกตัวสั่นเมื่อเห็นข่าวทางทีวีที่มีรูปของเขา ใจฉันเต้นแรง เขาเขียนว่าฉันมองดูมัน ฉันไม่อยากถูกจับได้ เขารีบไปตัดผมทันที และซื้อชุดใหม่เปลี่ยน จากนั้นจึงมุ่งหน้าไปยังท่าเรือข้ามฟากที่โอซาก้า ในวันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 2009 ไม่กี่นาทีก่อนที่เรือจะออกไปยังเกาะโอกินาวาทางตอนใต้สุดของประเทศญี่ปุ่น ผู้คนที่เดินผ่านต่างจับจ้องมาที่เขา ทัตสึยะมีรูปร่างสูงใหญ่ สวมหมวก แว่นตากันแดด และหน้ากากอนามัย เป็นเวลามากกว่า 2 ปีครึ่ง หลังจากที่เขากลายเป็นผู้ต้องสงสัยที่คนญี่ปุ่นต้องการตัวมากที่สุด ทัตสึยะ อิจิฮาชิ ถูกจับกุมที่ท่าเรือข้ามฟากในโอซาก้า ในข้อหาฆาตกรรมลินเซ่ฮอว์เกอร์ นี่เป็นการต่อสู้ที่ยาวนานและยากลำบากของครอบครัวลินเซ่ การต่อสู้ได้สิ้นสุดลงแล้ว ครอบครัวของลินเซ่กล่าวว่า ในฐานะครอบครัวเราไม่เคยยอมแพ้เพื่อลูกสาวของเรา เราต้องการความยุติธรรม และในที่สุดเราก็ได้รับความยุติธรรมนั้น อย่างไรก็ตามทนายความของทัตสึยะได้โต้แย้งว่า เขาสามารถกลับตัวได้ เขาได้สำนึกผิดกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไป ในระหว่างการพิจารณาคดี ทัตสึยะยอมรับว่าได้ฆาตกรรมลินเซ่ฮอว์เกอร์ แต่ทัตสึยะอ้างว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เธอเสียชีวิต เขาพยายามไม่ให้เธอส่งเสียงร้อง เขายังกล่าวอีกว่าเขาพยายามช่วยชีวิตเธอ และได้โทรเรียกรถพยาบาล แต่ข้ออ้างนี้ไม่มีหลักฐานที่สนับสนุนคำพูดของเขา ตามที่อัยการรายงานว่าเขาได้โจมตีลินเซ่ไม่นานหลังจากที่เธอเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ ซึ่งมันขัดแย้งต่อคำอ้างของเขา ในที่สุดศาลตัดสินให้เขาจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์ลดโทษ ครอบครัวของลินเซ่เดินทางมาจากประเทศอังกฤษมาฟังคำตัดสินด้วยตัวเอง และครอบครัวปฏิเสธคำขอโทษของทัตสึยะ ถึงแม้ว่าทัตสึยะอิจิฮาชิจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้เขียนขึ้นเพื่อนำเงินให้กับครอบครัวลินเซ่และเพื่อขอโทษลินเซ่แต่ครอบครัวปฏิเสธที่จะรับคำขอโทษนี้ และมองว่าหนังสือเล่มนี้เป็นเพียงการหากำไรจากการเสียชีวิตของลูกสาวพวกเขา ในหนังสือของทัตสึยะ พวกเขาไม่รู้สึกว่าทัตสึยะรู้สึกผิดต่อลูกสาวของเขา โดยพ่อของลินเซ่กล่าวไว้ว่า นี่ไม่ใช่ความสำนึกผิดแต่คือความพยายามทำให้ตัวเองดูดีในสายตาสังคม และทำไปเพื่อการขอลดโทษในชั้นศาลเท่านั้น และในวันที่ 21 กรกฎาคม ปี 2011 ศาลแขวงชิบะ ตัดสินจำคุกทัตสึยะ อิจิฮาชิตลอดชีวิต ในข้อหาฆาตกรรมลินเซ่ ฮอเกอร์ พ่อของลินเซ่ได้พูดถึงการตัดสินโทษว่า พวกเราต้องการความยุติธรรม และในที่สุดเราก็ได้รับความยุติธรรม และไรอันแฟนหนุ่มของลินเซ่กล่าวว่าลินเซ่ฮอเกอร์เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน แม้ศาลจะตัดสินให้ทัตสึยะอิจิฮาชิจำคุกตลอดชีวิต แม้ว่าเขาจะไม่มีโอกาสเดินออกมาอย่างอิสระ แต่ลินเซ่แอนฮอเกอร์ไม่ได้กลับบ้านอีกเลยคำว่าเสียใจและขอโทษจากทัตสึยะอิจิฮาชิก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นได้เลย ในบางครั้งความยุติธรรมก็ไม่ใช่สิ่งที่มาเพื่อเยียวยา แต่เป็นเพียงเครื่องยืนยันว่าความสูญเสียนั้นได้เกิดขึ้นจริง เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับคดีนี้กันบ้างคะ เพื่อนๆสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก่อนจะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้กับคลิปนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ